ไม่จริงนะในเวลาแบบนี้เนี่ยนะ มันเป็นแผนของพวกมินิตพวกมันต้องคิดเรื่องนี้ไว้แล้วแน่ๆไม่จริงนะพวกมันจะกะเวลาได้เป๊ะขนาดนี้เชียวเหรอแล้วรู้ได้ไงว่าอเล็กซานเดอร์อยู่เวลไหนอย่าบอกนะว่ามีการเปิดเผยข้อมูลเลเวลของ rank อันดับหนึ่งอเล็กซานเดอร์เป็นผู้เล่นของมินิตเขาต้องให้ความร่วมมืออยู่แล้วรายงานรายงานด่วนจากฝั่งได้ตรวจพบกองเรือคาเวนแนวหน้าคือกองเรือที่เก้า กองเรือที่เก้าเซอร์เพนที่นำโดย มรสุมลำดับสองเดรกนึกแล้วฉันเดาถูกการล่าถอยในช่วงแรกของกองทัพมินิตและกลยุทธ์ในการสกัดกั้นแนวเสบียงของฮวาฮงการบุกโจมตีฟีเบียวทางตอนเหนือโดยอีกอและซาการปรากฏตัวของผู้บัญชาการทหารสูงสุดคาเวนและจังหวะการอัพเลเวลที่สมบูรณ์แบบของอเล็กซานเดอร์ต้องมีใครบางคนในมินิตที่วางแผนเรื่องนี้ทั้งหมดไว้แล้วสถานการณ์ในชายฝั่งใดเราเป็นต่ออยู่พอสมควรเลยครับคุณดำฮวาจองที่เป็นแกนนำหลักในการป้องกันชายฝั่งได้ถอนตัวออกจากสนามรบและฝ่ายป้องกันเริ่มอ่อนแอ
ดะเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นฮวาจองจะต้องตัดสินใจได้ทันที หลังจากได้ยินข่าวด่วนว่าอีกอบุกเดลแคสเซิลแล้ว เขตตัวเองมีอันตราย เธอบอกว่าจะไปปกป้อง
เป็นเรื่องแล้วสิในสถานการณ์แบบนี้การที่บรรยากาศบีบบังคับให้ฝ่ายพันธมิตรตำหนิกันเองไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยจงอย่ากระวนกระวายนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่จิ้งจอกที่ราบงัดเล่ห์เหลี่ยมอันชาญฉลาดของมันออกมาใช้เสนาธิการเราต้องวางแผนยุทธการใหม่ครับเขามีจิตวิญญาณของผู้บัญชาการทหารสูงสุดเก็บสีหน้าแห่งความกังวลได้ภายในชั่วครู่เราจำเป็นต้องจัดระเบียบยุทธศาสตร์การรุกใหม่อีกครั้งไม่สิไม่ใช่แค่ยุทธศาสตร์การรุกแต่เราจำเป็นต้องจัดสรรอำนาจใหม่ด้วยเช่นกันผู้ที่จะสามารถรับผิดชอบชายฝั่งได้ได้
การต่อสู้เพื่อขับไล่การโจมตีของศัตรู ปฏิบัติการภารกิจพิเศษ ภายในพื้นที่ชายฝั่งได้หนึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะส่งกองทัพขนาดใหญ่ เนื่องจากที่ราบถูกปิดกั้น แต่กองทัพก็ไม่สามารถถอยทัพกลับ โดยปล่อยให้มินิตอยู่แนวหน้าได้ กองกำลังเดียวที่จะสามารถส่งไปหนุนได้ ต้องเป็นหน่วยที่เก่งที่สุด เพื่อที่จะหยุดกองกำลังยกพลขึ้นบก ที่นำโดยเด็ก สถานการณ์สงครามเปลี่ยนแปลงกระทันหัน แกรนวิลผู้สนับสนุนพยายามขัดขวางการจับมือกันระหว่างมินิตคาเวน เควสป้องกันการยกพลขึ้นบกของทหารคาเวนที่ชายฝั่งได้เป็นเวลา ยี่สิบ วัน หรือสังหารผู้บังคับการกองเรืออย่างน้อย สี่ นาย ศูนย์ทับสี่ รางวัล สัดส่วนรางวัลขึ้นอยู่กับผลงานการป้องกัน ผลงานเพิ่มเติมบวก หนึ่งพันห้าร้อย เมื่อสำเร็จ เงื่อนไขล้มเหลว กองทหารคาเวนเข้าสู่ชายฝั่งได้ ล้มเหลว เงินสนับสนุน ลบ ห้าพัน รับภารกิจหรือไม่
จะให้เราทำงั้นเหรอ หน่วยรบพิเศษบยุนโชจะออกปฏิบัติการทันที ไปชายฝั่งได้แล้วสนับสนุนพันธมิตรของเรา มีแค่เราหรอกครับ เราไม่สามารถส่งกำลังพลมากมายไปจากค่ายหลักได้ ฉันเสียใจที่เกิดเรื่องแบบนี้ ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้ว่าคาเว่นคิดอะไร ปัจจุบันเส้นทางเสบียงและเส้นทางถอยหลักของฟีเบียวถูกปิดกั้น แต่ถึงอย่างนั้นเมืองหลวงมินิตที่เหลือปราสาทอีกสองแห่งก็อยู่แค่ปลายจมูก เป็นเพราะอีกอกับซาทำให้เราไม่อาจรู้ได้เลยว่าไอเอลสต็อกจะโดนบุกรุกเมื่อไหร่ เมืองหลวงของกันและกันอยู่ตรงหน้าเราแล้ว ฝ่ายไหนที่เริ่มบุกเมืองหลวงก่อนเป็นฝ่ายชนะ ขณะที่รัมพวาจองรับมือกับอีกอในเดลคาสเซิลและส่งหน่วยพิเศษบยุนโช ซึ่งเป็นกำลังเสริมที่แข็งแกร่งที่สุดไปยังชายฝั่งได้เพื่อต้านกองกำลังคาเวนจากการขึ้นฝั่ง แกลนวิลวางแผนที่จะใช้ความได้เปรียบของกองทหารปัจจุบัน เพื่อโจมตีเมืองหลวงของมินิตอย่างเต็มกำลัง ถ้าโชคดีก็อาจจะได้รับชัยชนะจากการยึดเมืองหลวงก่อนที่เราจะตายเปล่าอยู่บนชายฝั่งได้ พระพี่แบบนี้เหมือนส่งเราไปตายเลยนะครับ จะว่างั้นก็ได้ ต้องยื้อเวลาจนกว่าจะยึดเมืองหลวงได้สำเร็จ ให้ตาย ถ้าแพ้ประเทศเราจะเป็นยังไงต่อไปนะ เดาไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเราเป็นต่อฝั่งนั้นอยู่มากเท่าไหร่ เพราะนี่คือ Middle Earth การเสียผลประโยชน์ก็อาจจะพอโล่งใจได้นิดหน่อย สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดี แพ้รบงั้นเหรอ ถ้าแพ้รบก็คงยากที่จะได้เงินลงทุนในสงครามเพิ่ม ถ้าโดนบทลงโทษอีก ค่ารักษาของแม่ก็คง ฉันเป็นเสาหลักของครอบครัว ถ้าแพ้ก็คงต้องเลิกเล่นเกมไปเลยอ่ะ พี่ พวกเราไปยั่วโมโหทหารคาเวน เพื่อยื้อเวลากันดีไหม หน่วยรบพิเศษบยุนโช ขอปกป้องชายฝั่งได้ ด้วยชีวิต ฝากด้วยนะ สามทุ่ม สำนักงานใหญ่ฟีเบียว บริเวณลาเนีย แคสเซิล ด้วยคำสั่งของแกลนวิลให้จัดรูปแบบยุทธศาสตร์ใหม่ โดยการขยายกองกำลัง จากการร่วมมือของกองทัพเทือกเขาเซนติเนล และกองทัพริมฝั่งแม่น้ำวิชมอร์ ดำเนินการตรวจสอบเสบียงและยุทโธปกรณ์ ดังนั้นกองทัพฟีเบียวเริ่มเตรียมการโจมตีเต็มกำลัง
จะไปจริงๆเหรอ
ไปสิ ยังไงก็ต้องไป
จะป้องกันชายฝั่งได้ด้วยพลทหารบยุโชแค่สามสิบคนได้ยังไง
ฮาวาฮงก็ทำได้นี่ คุณดำฮาวาจองกับคุณจาชองก็อยู่
มะมันเหมือนกันที่ไหน skill โจมตีของฮาวาจอมคือการโจมตีระยะไกลอยู่แล้วนี่ แต่ว่าพวกนาย
ไม่เป็นไรหรอก ฉันมีความคิดดีๆอยู่ในหัว แล้วก็เตรียมอุปกรณ์บางอย่างเผื่อไว้ด้วย
ต่อยจะพูดแบบนั้นก็เถอะ
แหมแหมตอนนี้ฉันได้รับความเชื่อถือจากทีมแล้วนะ รัมฮาวยอน เธอน่ะ ห่วงตัวเองเถอะ ทั้งเสบียงทัพสนาม ทั้งเดลแคสเซิล ไหวใช่ไหม
ในส่วนของเสบียงคงต้องเจรจากับทางพระราชวังดูอีกที ส่วนเดลแคสเซิลฮาวาจองก็นำไปแล้ว น่าจะต้านไหวระดับหนึ่ง อีกอย่างนะ ฉัน
พี่ถ้าเตรียมของเสร็จแล้วก็ไปกันเถอะ เคไปกัน อ๋อรัมฮาวายอน เธอก็รักษาตัวด้วยนะ คิดมีเรื่องอะไร จะเรื่องอะไรซะอีก นายก็รู้ไม่ใช่หรอว่าช่วงนี้เกิดเรื่องอะไรอยู่ หมายถึงเรื่องที่อเล็กซานเดอร์ปรากฏตัวหรอ เรื่องนั้นฉันพอจะคาดเดาได้อยู่แล้ว เห็นฉันเป็นคนโง่เหรอ ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย เพราะแบบนี้ผมถึงมีเรื่องจะขอร้องครับ เรื่องอะไร ผมอยากให้คุณเปิดใช้งาน Sense Teleport ถ้าเปิดใช้งานก็จะทำให้ลูเกอร์ใช้งานได้เหมือนกันนะ ผมรู้แล้ว ผมไม่ได้หมายถึงตอนนี้ครับ ก็จะเป็นจังหวะเดียวกับที่เราต้องทำหน้าที่ร่วมกันในฐานะพันธมิตร ซึ่งในตอนนั้นจะทำให้เขาไม่สามารถสร้างปัญหาได้ครับอ๋อแบบนี้นี่เอง Sense Teleport เป็นเครือข่ายการเคลื่อนย้ายและการสื่อสารฉุกเฉิน เรื่องนี้มีเพียงแค่เราเท่านั้นที่สามารถทำได้ใช่ไหมล่ะครับ นายเห็นฉันเป็นอะไรกันแน่ เห็นเป็นคนขี้เซาคนหนึ่งครับ จะเป็นอะไรได้ ฝากด้วยนะคิด
รักษาตัวด้วยนะ ฮาลีฮา
หน่วยรบพิเศษบายุนโชออกเดินทางสู่ชายฝั่งได้ สามชั่วโมงถัดมาหลังจากบายุนโชออกทัพเที่ยงคืน การปรับปรุงแคมป์ไปถึงไหนแล้ว ปัจจุบันเสร็จสิ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นเหรอ พระเราจะเร่งมือให้เร็วที่สุดกว่านี้ครับ ว่าจะออกจากระบบสักหน่อยจู่ๆก็มีเรื่องเฉย
หลับลงด้วยเหรอ อเล็กซานเดอร์จะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
บรรยากาศอย่างตึง ฉันมั่นใจว่ายังไงเขาก็ต้องมา ได้ยินไหม พวกเขาบอกว่าจะโจมตีตอนรุ่งสาง
เลยเหรอ ทำไมล่ะ
ดูเหมือนว่าจะเร่งการโจมตีก่อนที่อเล็กซานเดอร์จะมาถึง ถ้าออกจากระบบตอนชนะก็คงไม่ได้รางวัลนะสิ
แต่ว่าเราจะชนะก่อนที่อเล็กซานเดอร์จะมาได้จริงๆเหรอ
ไม่ต้องห่วงกันนะครับ ฟีเบียวของเราแข็งแกร่ง ผมกับมังกรทองให้สัญญาว่าจะยืนหยัดอยู่แนวหน้าของไฟเบียล
หลังสงครามจบลง พวกเราฮาวาฮงจะขายสินค้าทั้งหมดในเดลแคสเซิลในราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะงั้นทุกท่านโปรดทุ่มสุดตัว เติมเสบียงไม่อั้น
ตีสาม ฮะ นายเวน
ใช้สโครลเปิดผนึกเวท คลายเวทมนต์ทั้งหมด ใช้สโครลฉนวนกันเสียง เสียงทั้งหมดถูกปิดกั้น
ฮีดิสเพย์มีผู้บุกรุก ได้หุ่นเชิด
เสียงทั้งหมดถูกปิดกั้น ผนึก skill ต่อสู้ทั้งหมด
ฮ่าฮ่าว่ากันว่าหมากรุกญี่ปุ่นก็คล้ายกับหมากรุกฝรั่งท่าทางจะจริงแฮะ รุกขาด รุกฆาต รีบจัดการให้เสร็จเถอะครับแปเตอร์ไก่แค่ทหารแก่คนหนึ่งคิดว่าฉันไม่สามารถจัดการกับทหารแก่ๆได้หรือไงถึงได้ตัวสั่นยิกยิกเหมือนเด็กน้อยเห็นบูกี้แมนไปได้ถ้าลามปามถึงโอกาซังผมจะไม่ปล่อยนะครับอีกอย่างเขาคือผู้บัญชาการสูงสุดของไฟบีเอลอย่างน้อยก็มี skill สูงกว่าผู้เล่นระดับอัศวินเลเวลสองร้อยแปดสิบแน่นอนครับว้าฮ่าฮ่าแกโง่หรือเปล่าวะไอ้โง่นั่นไม่ใช่ปัญหาของนักกายกรรมสีรุ้งแห่งคณะละครสัตว์เที่ยงคืนหรอกไฟ นักกายกรรมสีรุ้งโจมตีให้ราบหยุดเดี๋ยวนี้นะ ชิวชาร์จ โอ้โห ตราแห่งการคุ้มครองทำไมหมอนั่นถึงสามชั่วโมงก่อนเที่ยงคืนบริเวณชายแดนมินิตอะไรนะพี่บ้าหรือไงพูดอะไรออกมาฉันจริงจังนะ ฉันเอาแต่คิดเรื่องนั้นมาตลอดตราบใดที่มีการคาดเดาว่าอเล็กซานเดอร์จะเข้าร่วมสงครามผู้เล่นมินิตที่ไม่ได้เข้าร่วมสงครามตั้งแต่แรกก็คงร่วมแรงร่วมใจกันเข้าร่วมในภายหลังเหตุผลที่แกลนวิลเร่งโจมตีอย่างเต็มกำลังก็เพื่อยุติสงครามให้เร็วที่สุดก่อนที่จะสูญเสียข้อได้เปรียบในความเหนือกว่าของกองกำลังทัพแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเสนาธิการยุทธศาสตร์ในเงามืดของมินิตสามารถคาดการณ์การกระทำของแกลนวิลได้พวกเขาจะใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายที่พวกเรากำลังเร่งเตรียมการโจมตีอย่างเต็มกำลังก็เพื่อลอบสังหารผู้บัญชาการทหารสูงสุดไม่จริงนะคุณบีเอมิคิดว่ายังไงหรอครับก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ไม่สิพอคิดคิดดูแล้วมีความเป็นไปได้สูงมากเลยครับคิดบอกว่าค่ายทหารอยู่ในความระส่ำระสายขณะที่ทหารทุกคนกำลังตั้งท่ารอรับมือการรักษาความปลอดภัยรอบๆสำนักงานใหญ่ก็หละหลวมแปเตอร์เป็นนักลอบสังหารมือโปรเขาต้องเล็งจังหวะนี้อยู่แน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องรีบกลับไปให้เร็วที่สุดแล้วมัสคีเทียจะรับมือกับทุ่งราบคนเดียวได้ยังไงกันเสนาธิการของมินิตที่เป็นคนวางยุทธศาสตร์กำลังปรับแต่งกองทัพโดยใช้อเล็กซานเดอร์คาเวนและอีกอร์ให้บรรเลงไปตามต้องการราวกับเครื่องดนตรีนี่เป็นโอกาสที่ดีที่พวกเขาจะจบสงครามนี้ได้คงไม่ปล่อยไว้แน่เพราะงั้นฝากด้วยนะสุดยอดเลยพี่คิดถูกจริงๆด้วยฉันเห็นกับตาว่าพวกแกไปจากที่นี่แล้วพอดีว่าฝั่งเรามีคนที่ชอบการเซอร์ไพรส์มากกว่านายนะสิพอโดนเซอร์ไพรส์กลับบ้างรู้สึกยังไง คิดเหรอว่าจะหยุดเราได้ฮีซาสึเกะตอนที่นายกำลังทำเรื่องชั่วๆเราก็ไม่ได้เล่นไปวันๆเหมือนกันเห็น skill ที่นายใช้กับแกลนวิลก็พอจะรู้แล้วล่ะ skill ใหม่สินะโตขึ้นเยอะเลยนะเคหุบปากพี่แท้อิวเพลิงอมฤตปล่อยซาสึเกะให้ผมจัดการเอง ฉันเข้าใจความคิดและความกล้าหาญของนายดี แต่ฉันไม่ใช่คนที่ต้องคอยได้รับการปกป้องอยู่ฝ่ายเดียวหรอกนะ แม้ว่าฉันจะไม่ได้อยู่แนวหน้า แต่ยังเร็วเกินไปที่พวกนายจะสกัดกั้นพลังทั้งหมดของฉัน
เอ็น พี ซี แกลนวิลเปิดใช้ buff ปลุกใจผู้บัญชาการทหาร skill สนับสนุนที่ใช้ความชำนาญสูง ไม่รวมอยู่ใน skill ที่ถูกปิดผนึก ใช้ buff ปลุกใจผู้บัญชาการทหาร พลังโจมตีของฝ่ายพันธมิตรเพิ่มขึ้น ความว่องไวเพิ่มขึ้น
<laughs> ปาเตอร์โกเอ็น
แปดแปดเกมแปดแปด เว็บเปิดใหม่เข้าแล้วติดเล่นแล้วแตก แตกสนั่นทั้งวันทั้งคืน สายสล็อต บอล บาร์ มีมาครบ จบในที่เดียว พร้อมกับระบบสมัยใหม่ที่โคตรเฟี้ยว เติมปุ๊บเข้าปั๊บ แป๊บเดียวไม่ต้องรอนาน พร้อมทีมงานแอดมินหลังบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดใจก็แอดไลน์มา แอทแปดแปด จี แปดแปด แอดมาไวๆโบนัสใกล้แตกแล้ว